พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่าน ค้นหา ตัวตนที่แท้จริงของท่าน เพื่อทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง เกิดจาก การดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไหลเวียน อยู่ในแกนกลางเส้นทางสายกลางของร่างกายท่าน ศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ในทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน กับศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ที่อยู่ในร่างกายของครูบาอาจารย์ ในทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่อยู่ในร่างกายของครูบาอาจารย์ ของทุก ที่ที่สามารถดึงดูดบ่อเกิด ได้ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ธาตุ จากการดึงดูดบ่อเกิดณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ศูนย์กลางธาตุดึงดูดบ่อเกิดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น รวมเป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ณตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกาย ครูบาอาจารย์ของเรา ของทุกท่อฐานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมธาตุ ประกอบเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กว้างขวาง ขยายขอบเขต เหมาะสมเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเดินทางตามแกนกลาง เส้นทางสายกลาง ของ ร่างกาย ครูบาอาจารย์ของเรา ของทุกท่อฐานธรรม บารมี30ทัศ นี้ เข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ พัฒนาปรับปรุงจาก ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่ถูกพัฒนาเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆรวมณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปรับปรุงพัฒนาอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ที่เกิดจากการประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนักณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆที่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ รวมเป็นกระแส ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียนครอบคลุมทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ส่วนมากรวมเป็นทรงกลมณอู่มหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บางส่วน เดินทางไปตามแกนกลางเส้นทางสายกลาง ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางมากณ แกนกลาง เส้นทางสายกลาง ร่างกาย ครูบาอาจารย์ของเรา พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆที่สมบูรณ์ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลส โลภโกรธหลง ที่อยู่ในร่างกาย ของ ครูบาอาจารย์ของเรา ที่อยู่ในร่างกายของ ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆรวมธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆไม่ซ้ำ เกิดเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ใหญ่กว้างขวางขยายขอบเขต รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลสโลภโกรธหลง มากขึ้นไปเรื่อยๆ เกิดการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้ จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด พัฒนาปรับปรุงธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ให้ ถูกพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การไหลเวียนกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งตำแหน่งละเอียดสุดศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เป็นตำแหน่งละเอียดที่สุด กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน ครอบคลุม ไปทุกตำแหน่ง ทั้งตำแหน่งหยาบสุด ที่เป็นตำแหน่ง ของ กิเลสโลภโกรธหลง ที่รุกเข้ามาไหลเวียน อยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การไหลเวียนกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตำแหน่งละเอียดสุด ไปยังตำแหน่งหยาบสุดจากตำแหน่งหยาบสุด มายังตำแหน่งละเอียดสุด เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไปยังทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไปตามแกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความหมายของทานศีลสมาธิที่ปกติ เป็นการละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการ รุกของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าหาธรรมทั้งหมด เข้าหาธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เพื่อเกิดการรวบรวมพัฒนาปรับปรุงธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมธาตุ ใหม่ๆไม่ซ้ำ ทำให้เกิดผลรวม ของการขยายขนาด ของทุกจักรวาล ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหานิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่ รวมกัน เป็นอู่มหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่ มีศูนย์รวมณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง อู่มหาสมุทร บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่ เป็นไปตาม การทำหน้าที่งานอาชีพ ของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตัวตนที่แท้จริงของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ของ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีตัวตนที่แท้จริง เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ไม่อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวร กับตัวเองกับนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม รวมเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกตินิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สภาวะปกติ ของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด โลภโกรธหลง เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวร กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน กิเลสโลภโกรธหลง ที่ รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ เข้าไปอยู่ในทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ดังตัวอย่าง ร่างกายของทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ เป็นตัวอย่าง ที่ มีกิเลสโลภโกรธหลง ไหลเวียนอยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ร่างกายของคนของสัตว์ เป็นร่างกาย ที่เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแบบ มีวิญญาณธาตุ ร่างกายของสิ่งของ เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เป็นต้นไม้สาหร่าย ถั่ว ธัญพืช เห็ด ดินหิน น้ำลมฟ้าแสงสีเสียง ดวงดาวทั้งหมด อวกาศ อวกาศ เป็นท่อธาตุธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ประกอบขึ้นจากธาตุที่ละเอียด ที่ ไม่มี วิญญาณธาตุ ในจักรวาลมนุษย์ ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ มี กิเลส ไหลเวียนอยู่ในตัวทั้งหมด จักรวาลมนุษย์เป็นจักรวาลที่อยู่ใกล้ นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมานิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มากกว่า จักรวาลเทวดา จักรวาล พรหมจักรวาล อรูปภพจักรวาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม จักรวาลมนุษย์ เรารวม ทั้ง ที่เป็นนรกที่เป็นโลกันด้วย เป็นการ สะดวก ความง่ายในการทำงานของเรา เรารวม โลกมนุษย์ นรก โลกัน ให้เป็นความหมายของจักรวาลมนุษย์ กิเลสที่ ไหลเวียนอยู่ใน ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ถูกบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาประคับประคองหล่อเลี้ยง อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ทุกอนุเวลา มาจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลสทำอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ตั้งขึ้น ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต อยู่ใน ตำแหน่ง ศูนย์กลาง ดวงกลม ปฐมเริ่มแรกทำกิเลส ทำอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในศูนย์กลาง ทำ กิเลส ทุกหน่วย ศูนย์กลาง ธรรมกิเลสทุกหน่วย มีผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ตั้งขึ้น ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมกิเลสของธรรมอัพยากตาธรรมาของธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณผู้สดจันทสโร ผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่ตั้งขึ้น ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ยังมีอยู่ ในตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลส ธรรมอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยังมีอยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ธรรมกิเลส ผังสำเร็จเวลา ของกิเลส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรียนรู้ มีอยู่ใน ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ผังสำเร็จเวลา ของธรรมทั้งหมด ล้วนมีอยู่ใน ตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของทุกธรรม ของศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมทุกธรรม ผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในศูนย์กลางดวงกลม ทุก หน่วยของธรรมกิเลส ที่อยู่ในร่างกายของเรา เป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทั้ง ที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบันที่สุดของอนาคต เป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ยังมีอยู่ ใน ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมกิเลสที่อยู่ในตัวของเรา ผังสำเร็จ เวลาของกิเลสทั้งหมด บังคับควบคุมสั่งการ สร้างเลี้ยงรักษา ประคับประคองหล่อเลี้ยง ให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปตามผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ตั้งไว้ที่มีอยู่ตลอด เวลาตลอดทุกวันเวลา ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต มีอยู่ตลอดเวลา ตั้งผังสำเร็จหนาแน่นซับซ้อนละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นไปเรื่อยๆตลอดเวลา มีอยู่ตลอดเวลายังมีอยู่ตลอดเวลาณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมกิเลส ของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ผังสำเร็จเวลา ของกิเลสสร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมด ดังตัวอย่างที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ที่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่ได้ละชั่วไม่ได้ทำดีไม่ผ่องใสด้วยบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ได้รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยโลภโกรธหลง ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ให้กับตัวเอง ให้กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน อยู่กันแบบไม่ได้ เป็นโอวาทปาติโมกข์ อยู่กันแบบไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่ได้ละชั่วไม่ได้ทำดีไม่ผ่องใสด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่กันด้วยไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม กิเลสหลอกลวงเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวน ทุกรูปแบบ ให้ คนสัตว์สิ่งของอยู่กันแบบ ทำร้ายทำลาย คนสัตว์สิ่งของ หลอกลวงว่าทำให้เกิดทรัพย์สมบัติ ทำให้เกิดเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นการหลอกลวงเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวน ผังสำเร็จเวลาของกิเลสทั้งสิ้น สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ ทรัพย์สมบัติ เป็นวิบัติ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่อาหารไม่ใช่เครื่องนุ่งห่มไม่ใช่ยารักษาโรค ไม่ใช่ที่อยู่อาศัย ไม่ใช่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโร เป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่มีเป้าหมายเปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโรให้เป็นกิเลส ยึดธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบให้ไปเป็นของกิเลสทั้งหมด เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม ของกิเลส ที่ทำอยู่ตลอดเวลา กิเลสหลอกลวง ให้อยู่ในกระแสธรรมของกิเลส หลอกลวงให้อยู่กับ ทานศีลสมาธิที่กิเลสหลอกลวงว่า เป็นทานศีลสมาธิที่เป็นปกติ โดย ไม่สามารถทำให้เกิด เป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบสกาจารย์ขนนกยุง นำให้พวกเรา เปลี่ยน ธรรมกิเลสทั้งหมด เปลี่ยนธรรมทั้งหมดทุกธรรมให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบทั้งหมดให้เกิดเป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยนำให้เรา อดทน ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิปกติเป็นละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำให้เรา อดทนคือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นทานศีลสมาธิปกติเป็นละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยการศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันท